น้ำตาลนอกจากจะทำให้เราอ้วนแล้ว ยังทำให้เราแก่เร็วและโทรมไวอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องน้ำตาลนะคะ สัญญาไว้เมื่อหลายคลิปก่อนว่าจะพูดถึงเรื่องโทษของน้ำตาลให้ฟังกัน หลายคนคงเป็นอย่างนี้นะคะ รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง ก็เลยไปทานของหวานๆ น้ำอัดลม ไอศครีม แม้กระทั่งขนมปังหวานๆ หรือขนมไทยหวานๆ แล้วสักพักก็จะบอกว่าสดชื่นจังเลย แล้วก็มีแรงไปทำอะไรต่ออะไรต่อ แต่สดชื่นพักเดียวค่ะ ไม่เกิน1ชั่วโมง เราก็จะอ่อนเพลียอีก บางคนร้ายกว่านั้นเป็นลม ทานไปได้สักครึ่งชั่วโมงอย่างแม่เปิ้ลเนี่ยทานน้ำชอบทานของหวาน แล้วก็ทานไปได้สักครึ่งชั่วโมงแกก็จะมีอาการเรอ แล้วก็เป็นลมต้องลงไปนอน อันนี้ค่ะ คือผลเสียเบื้องต้นของน้ำตาล ทีนี้น้ำตาลมีผลเสียมากกว่านั้นอีก เรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำตาลทำร้ายอะไรเราได้บ้าง อันดับแรกเลยคือทำให้เราอ้วน อันนี้ทุกคนก็ทราบอยู่ว่าทานหวานมากก็จะอ้วน และอาจจะเป็นเบาหวานได้ในที่สุดในกรณีที่คนติดหวานมากๆนะคะ แต่มันมีเยอะเลยที่คนยังไม่รู้ว่าน้ำตาลนอกจากจะทำให้เราอ้วนแล้ว ยังทำให้เราแก่อีกด้วยค่ะ น้ำตาลทำให้เราโทรมเร็ว เพราะมันจะเข้าไปทำลายอิลาสตินและคอลลาเจนในผิวของเราค่ะ ทำให้ผิวเราไม่เรียบ รูขุมขนกว้าง ผิวโทรม เมื่อคอลลาเจนน้อยลง อิลาสตินน้อยลง ความหย่อนคล้อยก็มาเยือน ผิวก็โทรมลง ไม่เรียบขรุขระ ไม่สดใส เป็นเหตุให้เราแก่เร็วค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะ คนที่ติดหวานส่วนใหญ่จะผิวไม่ค่อยสวย โดยเฉพาะผิวหน้าจะมีความหยาบกร้านสูง แล้วก็คนที่ติดหวานเนี่ยมักจะโทรมเร็ว ถึงอาจจะดูไม่ได้แก่กว่าวัย แต่ก็จะโทรมค่ะ ดูโทรม แต่ส่วนใหญ่ที่เปิ้ลเห็นนะ มักจะแก่กว่าวัยด้วย อันดับต่อมาอันนี้น่ากลัวกว่าแก่เร็วอีกค่ะ คือมันทำให้เลือดเราข้นหรือเลือดหนืด เมื่อเลือดเราหนืด มันก็จะเกิดการไหลเวียนไม่ดี เมื่อไหลเวียนไม่ดี โอกาสที่จะอุดตันสูงมากเลยค่ะ ถ้าประกอบกับมันไปเจอไขมันที่หลุดเข้าไปในเส้นเลือดเรา มันทั้งไขมันและภาวะเลือดหนืดเนี่ยจะทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดได้อย่างดีเลย และนั่นเป็นสาเหตุของการเกิดความดันหรือเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกได้นะคะ ภาวะเลือดข้นจะมีอาการดังนี้ค่ะ อ่อนเพลีย ง่วงนอนบ่อย ไม่สดชื่น มึนหัว อันเนี้ยคนในบ้านเป็นค่ะ มีคนในบ้านเปิ้ลชอบทานของหวานอยู่คนหนึ่ง ติดแป้งขาว ติดน้ำตาล ชอบไปทานไอติม ชอบไปทานเค้ก แล้วเขาก็จะมีอาการแบบนี้ค่ะ พอไปตรวจเลือดก็เจอภาวะเลือดหนืดจริงๆ เขาก็เลยต้องมาปรับอาหารใหม่ทั้งหมด ปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้พอเลือดข้นเลือดหนืด ก็แปลว่าในเลือดเรามีน้ำตาลเข้าไปอยู่สูงมาก เพราะนั้นอันดับถัดมาก็คือโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวานเป็นแล้วไม่สนุกเลย ทีนี้คนที่ทานหวานก็จะเป็นคนที่หิวบ่อย เพราะว่าอินซูลินมันโดนกระตุ้นออกมาบ่อย คือน้ำตาลมันทำให้อินซูลินเราพุ่งนะคะ พอเราทานน้ำตาลไปอินซูลินจะพุ่งอย่างนี้ แต่มันจะพุ่งแบบพุ่งสูงอย่างนี้เลย แล้วก็ตกมาด้วยความรวดเร็ว เมื่อไหร่ที่อินซูลินตกเมื่อนั้นจะหิวอีก เพราะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย ก็ทำให้คนคนนั้นหิวบ่อย ทานทั้งของหวาน ทานทั้งของคาว ทานทุกอย่างค่ะ ในเมื่อร่างกายมันหิวมันก็จะทานทุกอย่าง ทานจุบจิบ ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และก็ของว่าง เป็นเหตุให้คนนั้นอ้วน น้ำตาลจะนำโรคต่างๆมาให้เราเยอะมากเลยนะคะ นอกจากเบาหวานและเลือดหนืดเป็นเหตุให้เส้นเลือดอุดตันแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังนำมาซึ่งโรคไขมันพอกตับ ไขมันพอกหัวใจ และเกาต์ด้วยนะคะ นี่แค่เบื้องต้นนะ เท่าที่เพื่อนจำได้นะคะ ยังมีอีกตั้งเยอะอ่ะในเอกสารทางการแพทย์อ่ะ โอ้โห ไปอ่านแล้วน่ากลัวมากเลย ตัวมันเองเนี่ย พอศึกษาเรื่องอาหารมากๆเนี่ย แล้วก็มารู้โทษของน้ำตาลเนี่ย เปิ้ลไม่ทานน้ำตาลมา2ปีแล้วค่ะ คือไม่ได้ถึงขนาดแบบตึงเครียดไม่ทาน 100% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะไม่ทานน้ำตาลเลย หรือแม้กระทั่งเราออกนอกบ้าน ถ้าเลี่ยงได้ก็จะไม่ทาน ยกเว้นว่าเราไปงานออกสังคม ก็ไม่ทำตัวแปลกแยกนะคะ เขาทานอะไรกันเราก็ทานแบบนั้น แต่ถ้าอยู่ในโซนนิ่งของเราเองเนี่ย เปิ้ลจะไม่ทานเลย เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเปิ้ลทานอะไรแทนน้ำตาลนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าพื้นของเปิ้ลเลยเนี่ยเป็นคนไม่ได้ติดหวานมาก แต่ทานหวานเพราะว่า อ่อนเพลียเหมือนคนทั่วๆไปอะค่ะ คือที่เราเมื่อก่อนเราไม่รู้ใช่ไหม เราก็คิดว่าพอเราอ่อนเพลียเราก็จะไปทานเครื่องดื่มสักขวดนึงแล้วเราก็รู้สึกเราสดชื่นขึ้น หรือว่าทานกาแฟใส่น้ำตาล เราก็จะรู้สึกว่ามันได้คาเฟอีนด้วยใช่ไหม แล้วก็ได้ความหวานของน้ำตาลด้วย เราก็จะรู้สึกสดชื่น แต่มันก็จะเหมือนคนอื่นๆนะคะ คือสดชื่นอยู่พักนึง แล้วเดี๋ยวก็ต้องวิ่งไปหาอะไรมาทานใหม่ ก็ทำให้ทั้งวันเนี่ยไม่ต้องหาอะไรทานเข้าไปเพื่อให้มันสดชื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ จากที่รู้กันว่าเปิ้ลป่วยมานะคะ ก็เลยศึกษาเรื่องอาหารเนี่ยหนักมากใน10ปีหลังเนี่ยนะคะ ศึกษาเรื่องอาหารหนักจริงๆ ก็ไปรู้ว่าอ๋อน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้เราอ่อนเพลียนะ คือนอกจากมันให้ความสดชื่นกับเราแล้วเนี่ย มันยังให้ความอ่อนเพลียกับเราด้วย นั่นหมายความว่าอินซูลินเราตก คืออย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ พออินซูลินพุ่งนี้มันก็จะสดชื่นใช่ไหม แต่พออินซูลินตกเราก็จะอ่อนเพลียอีก แล้วก็วนลูปอยู่งั้นนะคะ เปิ้ลเคยทานกาแฟวันหนึ่งเนี่ย 6-7 แก้วนะ คือไม่ได้อยากได้คาเฟอีนนะ แต่เนื่องจากเป็นคนไม่ทานขนม ไม่ทานของหวาน ทีนี้พอทานกาแฟแล้วมันต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม เราก็รู้สึกว่ากาแฟมันช่วยให้เราสดชื่นทำงานได้ ก็เลยกลายเป็นว่า คาเฟอีนเราได้คาเฟอีนเยอะเกินไปแล้วก็ได้น้ำตาลที่เยอะมากมาด้วยค่ะ เมื่อ2ปีที่แล้วพอรู้ว่าโหน้ำตาลมันให้โทษเราขนาดนี้เปิ้ลก็ตัดใจหักดิบเลยค่ะ เปิ้ลทานกาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาลเลยคือปกติทานกาแฟเนี่ยไม่ใส่ครีมอยู่แล้วนะคะ ไม่ใส่ครีมไม่ใส่นมอยู่แล้วแต่มีบางครั้งที่นึกอยาก ครึ้มๆก็จะทานพวก คาปูชิโน่บ้างแต่ก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะทีนี้เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเปิ้ลจะใช้วิธีนี้ค่ะคือทานกาแฟดำเลยนะแล้วไม่ใส่น้ำตาล เปิ้ลจะบอกว่าในอาทิตย์แรกเพลียนะ ค่อนข้างเพลียแต่ว่าไม่เยอะค่ะทนได้เนื่องจากเปิ้ลทำงานไม่ได้ออกไปข้างนอกเยอะนักนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในออฟฟิศนั่งที่โต๊ะทำงานก็อ่อนเพลียค่ะ เปิ้ลก็แก้ด้วยการทาน ชาที่มีคาเฟอีนนะคะ หรือว่าทานน้ำเข้าไปเยอะๆ ประมาณไม่กี่วันนะคะ ช่วง3วันแรกจะเยอะหน่อยอ่อนเพลียมากๆเลยแต่พอเข้าวันที่4มันจะเริ่มฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นพอประมาณสัก 5-6 วันไปแล้วเนี่ย มันก็เสถียรละร่างกายรับได้เสถียรอาการอ่อนเพลียนั้นก็ไม่มี ก็ปรากฏว่าเฮ้ยเราสดชื่นกว่าเดิมอีกเยอะ มากๆเลยสดชื่นกว่าตอนที่เอาน้ำตาลไปช่วยเยอะหลายเท่าเลยนะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะพอร่างกายเปิ้ลเสถียรแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเปิ้ลก็มีหลุดโค้งมาทานน้ำตาลคือบางทีเนี่ย มีคนเอาขนมมาให้หรือว่าต้องทานขนมกับเพื่อนหรือว่ากับแขกอะไรเงี้ยนะคะ เปิ้ลจะมีอาการอย่างนี้ค่ะคือเนื่องจากร่างกายเราอะห่างจากน้ำตาลไปนานแล้วเมื่อไหร่ที่มีน้ำตาลเข้าไปร่างกายประมาณสัก20นาทีอะเปิ้ลจะรู้สึกว่า ร่างกายเราไม่ปกติอะมันจะอ่อนเพลียมันจะเหมือน จะใช้คำว่ารู้สึกว่ามีน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดอะแล้วทำให้เราไม่ปกติอะค่ะ เหมือน มึนๆ ไม่เฟรชไม่สดชื่นน่ะ แล้วไม่ชอบอาการนี้เลย ก็เลยพยายามเลี่ยงอะนะคะถ้าสมมติว่าเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะทานน้อยที่สุด ทีนี้ในแต่ละวันของเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลก็มีอาหารทดแทนความหวานนะคะคือร่างกายคนเราอ่ะไม่ทานน้ำตาล 100% เลยมันอยู่ไม่ได้หรอกมันต้องการความหวานเข้าไป เมนเทนอวัยวะภายในนะคะแต่ทีเนี้ยความหวานที่เปิ้ลไปทดแทนเนี่ยเปิ้ลไม่ได้เอามาจากน้ำตาล เปิ้ลเอามาจาก น้ำผึ้ง อินทผลัม ลำไยอบแห้งลูกเกดหรือผลไม้หวานอื่นๆซึ่งเอามาทดแทนกันได้ดีมากๆพอมันตัดน้ำตาลออกไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่ร่างกายเปิ้ลตอบสนองคือเขาไม่ได้อยากได้ของหวานทุกวัน บางที 3-4 วันเขาก็จะรู้สึกเขาอยากได้ของหวานทีหนึ่งเราก็ให้เขาค่ะ เราก็ให้เขาโดยที่ให้อาหารพวกนี้ค่ะอินทผลัมอะไรต่างๆที่เปิ้ลบอกหรือว่าผลไม้หวานๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เขาก็จะอยู่ของเขาได้ นาน แล้วก็อาจจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะทานสักทีหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่เปิ้ลได้กำไรมานอกจากสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยคือผิวพรรณดีขึ้น หน้าตาสดใสขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ทีนี้จะแนะนำคนที่ติดหวานอย่างนี้ค่ะ ถ้าอยากลดน้ำตาลแล้วยังติดรสชาติหวานอยู่เนี่ย หญ้าหวานช่วยได้ดีทีเดียว คือไม่ว่าคุณจะไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณต้องการใส่น้ำตาลเนี่ย ถ้าคุณพกหญ้าหวานไปได้ คุณก็เอาหญ้าหวาน เดี๋ยวนี้หญ้าหวานมันมีทั้งเป็นน้ำแล้วก็มีทั้งเป็นผงนะคะ และมีทั้งผลิตมาเป็นคล้ายเกล็ดน้ำตาลเลย แต่ทำมาจากหญ้าหวาน คุณสามารถพกไปได้ จะเอามาใส่กาแฟก็ได้ แรกๆ คุณไหนต้องปรับลิ้นคุณนะคะ สักพักหนึ่งก็ใช้หญ้าหวานเนี่ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดปริมาณของหญ้าหวานลงไปลงไป จนกระทั่งเราไม่ติดความหวานในที่สุด แล้วก็มาใช้วิธีอย่างที่เปิ้ลเนี่ยค่ะ คือเมื่อไหร่ที่ร่างกายต้องการความหวาน มันจะไม่เหมือนกันนะ เราอยากของหวาน เพราะว่าเราติดความหวานกับร่างกายต้องการความหวานเนี่ย ความรู้สึกมันจะต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน ร่างกายต้องการน้ำตาลเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความที่เราอยาก แต่มันจะมีความโหยเข้ามา เราก็จะรู้แล้ว โอเค น้ำตาลไม่ balance คือปกติน้ำตาลจะได้จากแป้งอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเราอาจจะทานแป้งน้อยไป ไม่พอ ก็เขาจะเกิดความโหย เปิ้ลก็จะเติมเข้าไปด้วยวิธีนี้ คลิปนี้ก็แค่อยากจะมาเตือนกันนะคะ ว่าอย่าทานน้ำตาลกันเยอะเลย อันตรายมากจริงๆ มีสารพัดโรคที่เข้ามากับน้ำตาลอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย ป่วยแล้วมันไม่สนุกเลยนะ พูดจากใจเลย จากคนที่ป่วยมา 20 ปีอะ ที่ต้องมาศึกษาเรื่องอาหารขนาดนี้ เพราะเข็ดที่จะป่วยแล้วค่ะ พอเราป่วยเนี่ย ชีวิตพังเลยนะ คุณไม่สามารถมีความสุขและความเจริญได้กับร่างกายที่มันแย่ๆ เปิ้ลยืนยันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีและมีความสุข ความสดใสไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย